คำถามถัดไปค่ะ ในการเจริญสติเราจะปฏิบัติแบบอานาปานสติ กับแบบยุบหนอพองหนอทำร่วมกัน ไม่ได้ใช่ไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ เราอาจจะบางครั้งเนี่ยเราพบว่าเราเหนื่อยมากหรือเราไม่ค่อยสบาย เราก็จะ ทำอานาปานสติไม่ได้เพราะลมหายใจเราเนี่ยเราจะรู้สึกจับได้บ้างไม่ได้บ้าง เราก็มาจับที่ท้องแทนยุบหนอพองหนอได้นะคะแต่เราไม่ใช่ว่าทำแบบว่า อานาปานสติไปแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ เฮ้อไม่เอาละเปลี่ยนเป็นยุบหนอพองหนอถ้าทำปนกันอย่างนี้เนี่ยค่ะคล้ายๆกับว่าใจมันไม่มีความตั้งมั่นในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือบางทีอ้าวทำอานาปานสติไปยุบหนอพองหนอไปไม่ได้ไปเปลี่ยนแบบหลวงพ่อเทียนที่ เอามือเคลื่อนไหวตกลงเราเลยไม่รู้ว่าเราทำอะไรกันแน่นะคะ แต่ถ้าเผื่อเราบางครั้งเนี่ยอานาปานสติแล้วเนี่ยแล้วเราพบว่ามันจับไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าพอยุบหนอพองหนอเนี่ยเราจับได้ชัดเจนแล้วมันไม่ต้องคอยรู้สึกว่าเปลี่ยนวิธีบ่อยๆเราทำอย่างนั้นได้นะคะไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเราทำอานาปานสติแล้วก็ต้องอานาปานสติไปท่าเดียวโดยที่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือบางครั้งเนี่ยเราพบว่า ลมหายใจเราอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้หรือหอบหืดหรืออะไรมันไม่สะดวกในการที่จะใช้ลมหายใจเราก็เอาอิริยาบถโดยที่มาทำเป็นหลวงพ่อเทียนอย่างนี้แต่ว่า เราตั้งต้นด้วยวิธี อิริยาบถ แล้วเราก็ต่อจนจบนะคะไม่ใช่สับไปสับมาจนกระทั่งเราสับสนเองเพราะคนบางคนบางทีเริ่มต้นด้วยอานาปานสติแต่เสร็จแล้วไม่มีสติที่จะรู้เปลี่ยนไปเป็นอิริยาบถแบบหลวงพ่อเทียนตอนไหนก็ไม่รู้และมันก็เลยไม่ได้เรื่องเพราะว่าสติของเราเนี่ยมันไม่ได้คมมันไม่ได้ชัดเจนนะคะ